วันนี้กูก็ได้มาอยู่ที่ร้านป้าติ๋ม นี่ นี่ประมาณกี่โมงวะ6 โมง 7 โมง 8 โมงแล้วคนเยอะชิบหายแต่ขอต่อคิวซื้อ
เร็วๆนะเดี๋ยวหมด
กับข้าวไปฝากเมียก่อนเอาแบบหนักๆจุกๆเลยมันเป็นข้าวกล่องที่แพงที่สุดในชีวิตเมียเลยให้เมียกระทืบเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะ เต็มถังนะครับเนี่ย
อันนี้ใส่ไปให้9 ตัวนะ
เยี่ยมเลยจ้าป้า เยี่ยมเลย
500
<laughs> แถมกระเทียมไหมอ่ะป้า
แถมทั้งกระเทียมแถมทั้งหนวดกุ้งหนวดปลาหมึก
ได้เลย
แต่ของยิ้มที่มัน190คือมันเล่นตัวท็อปหมดเลยนะ
อาจารย์ ตัวท็อปหมดเลย
เล่นกุ้งเล่นปลาหมึก
เป็นไง
เล่นไข่
รสดีรสจัด
อร่อย นี่ขนาด
นี่ขนาด
คือไม่ได้กินร้อนๆนะ
บ่ายแล้วนะบ่ายแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้กินเครื่องในใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่ ตัว
ถึงบ้านแล้ว
โอ้โห หอบอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
จะเป็นข้าวแกงที่แพงที่สุดในชีวิตตัวอย่างแน่นอนแต่ว่ามันต้องเป็นข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในชีวิตตัวแน่ๆเหมือนกัน
ข้าวแกงอะไรเนี่ย
ข้าวแกงเจ๊ติ๋มไอ้นั่นน่ะ
วันนี้ใส่ไปให้4 ตัวนะ เพราะว่ามันจะไอ้นั่นนี่ใส่กุ้งตัวเดียวพอไหม นะจะได้เพิ่มถั่วไปนะ
ไปดูเลยดีกว่าว่าพี่ยิ้มซื้ออะไรมาฝากพี่โบมั่งไป วันนี้กูก็ได้มาอยู่ที่ร้านป้าติ๋ม นี่ นี่ประมาณกี่โมงวะ6 โมง 7 โมง 8 โมงแล้วคนเยอะชิบหายแต่ขอต่อคิวซื้อ
เร็วๆนะเดี๋ยวหมดนะ
กับข้าวไปฝากเมียก่อนเอาแบบหนักๆจุกๆเลยมันเป็นข้าวกล่องที่แพงที่สุดในชีวิตเมียเลยให้เมียกระทืบเลยมึงตาย อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ยิ้มจะขอสั่งข้าวใส่ถุงกลับบ้าน take away
เอา take away กินที่บ้านเหรอครับ
กลับบ้าน yes take away กลับบ้าน go home เลยครับ ป้าจ๋าไปหมดแล้วที่หมูจะสั่งอ่ะเอานี่ถุงนึงสั่งไว้ก่อนได้ป่ะ
ได้ประมาณพวกเราตอน
เอาตามใจที่ป้าจะตักเลยอ่ะ100ก็ได้
ไม่ต้องอ่ะแค่นี้พอเดี๋ยววันหลังไม่มากิน
นี่ เดี๋ยวเอา
ปลาหวานที่หนึ่ง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ใช่ปลาหวานที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกุ้งปลาบึกมาแล้วเดี๋ยวใส่ให้นะเอาชุดนี้ก่อน
ได้อะไรอีกดีอะไรอีกดีนี่เขาว่าของป้าเด็ดนี่ถั่ว กะหรี่ นี่เป็นไง ป้ามีไข่ยัดไส้หมดยัง
นี่ค่ะ
เอานี่ สั่งแบบช่ำๆเอาละเอาเรื่องเฮ้ยของใหม่มา
อันนี้50 บาท เดี๋ยวแถม
โอ้
ไม่ลองไปมอง
อันนี้ด้วยป้าร้อนๆร้อน โอ้โหไม่ธรรมดานะ เต็มถังนะครับเนี่ย
อันนี้ใส่ไปให้9 ตัวนะ
เยี่ยมเลยจ้าป้า เยี่ยมเลย <laughs> แถมกระเทียมเนี่ยป้า
แถมทั้งกระเทียมแถมทั้งหนวดกุ้งหนวดปลาหมึก
ได้เลย เอาละโอ้โหเมียภูมิใจแน่นอนขอบคุณครับ แม่รีบไปฝั่งนู้นเลยนะหนูไปอุดหนุน
แม่จะไปฝั่งนู้นแม่แถมถุงไปให้หนู
ขอบคุณครับ
นี่ ลงไปกินก้อนหนึ่ง
โอ้โห
เนี่ยไปแถมให้แถมค่ารถนะอันนี้ค่ารถช่วยค่ารถ
ขอบคุณครับ กินครับกิน อร่อยเลยแม่ แม่แถมด้วยว่าเฮ้ยนี่ เอาเว้ยข้ามฝั่งกันดีกว่าเดี๋ยวยังไม่พอครับวันนี้ของอร่อยบางลำพูเยอะแยะมากมาย ตามหนนดิเฮ้ย นู้นฝั่งนู้นมีความอร่อยรออยู่แม่รอเดี๋ยวมาออกมาอุดหนุนแม่อันนี้ไปให้ไอเยลก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยมี <laughs> กูต้องรีบรับก่อนผมครับพี่นี่โอ้โห ขอพาเข้าไปดูครัวป้าติ๋มได้ไหมครับ <laughs> นี่ ไอ้คุสิบสุดๆนี่ครับพี่ๆเขามากินร้านป้าติ๋มแล้วพี่เขาก็พามาดูครัวเบื้องหลังการทำความอร่อย <laughs> โอ้โห นี่เบื้องหลังความอร่อยของที่ร้านข้างหน้าเขาอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือทีมพี่ๆแม่ครัวนี่คือที่สรรสร้างความอร่อยสวัสดีครับนี่ โอ้โหฝากร้านป้าติ๋มนี่อันนี้พิเศษของพิเศษของพิเศษเลยนะต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยอันนี้โคตรของโคตรพิเศษเลยนี่กุ้งเดี๋ยวเราออกไปซื้ออีกนะอันนี้พี่เขาให้แบบให้ด้วยความเสน่หาจริง ฝากให้ตายังกับยายลีด้วยนะครับ ให้ทำให้อร่อยเหมือนป้าติ๋มก็พอนะแม่นะ พี่เขาฝากไปบอกขอบคุณนะครับ นี่ครับแล้วเมื่อกี้ก็คือเบื้องหลังความอร่อยของป้าติ๋มที่แบบไม่มีใครได้เคยเห็นอย่างแน่นอนนอกจาก ozrealman ครับนี่ของดีของเด็ด มาเอาจากหลังครัว <laughs> ฮะ ปิดซอยแล้วเหรอ
เฮ้ยคนอื่นเขาต่อคิวอยู่ข้างหน้าเต็มเลยมึงเข้าไปในครัวเลยเนี่ย
คือเดือดล่าเนี่ย
ผ่านหน้าร้านนะ จราจรเลยนะ
เดี๋ยวเอาไปฝากเมียฝากเมียนี่ฝากเมียฝากแม่ฝากพ่อไป
โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เคยดูแต่ว่าในโซเชียลใน TikTok นี้ป้าติ๋มคือดังมาก
เดี๋ยวเอาคลิปขึ้นให้ก่อน
เขาจะมี
เต็มขอ70ละกันนะ เอาน้ำไปเยอะๆนะมันลื่นคอ แต่ต้องบอกเลยว่าไปตัวจริง
เป็นไง
ป้าติ๋มน่ารักกว่านั้นอีก
เหรอ
เหมือนโซเชียลไปบูลลี่ป้าแก
แกน่าจะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
เป็นโอ้โห อาจจะเป็นคอนเทนต์เธอไปแบบป้าเขาน่ารักเลย
สรุปแกแถมให้เยอะใช่ไหม
ดู
โอ้โห
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
500 บาท
โอ้เต็มถุงนี้เลยเหรอ
มาเป็นถุง กุ้ง เดี๋ยวเทให้ดูเลยกว่าโห
กุ้งตัวใหญ่มาก
อ่ะถ่ายแล้วเดี๋ยวโม้เราอยากจะโม้ให้ฟังมากเลยว่าเมียนี้จะต้อง
โอ้ย
ถูกใจและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ตัวซื้อมาให้กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าที่ตัวต้องตกใจเพราะว่า
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า ทำไมเหรอ
ไม่ว่าจะเป็น ozrealman หรือโบโยชิโคตร exclusive
ทำไมอ่ะ
เข้าไปในครัวป้าติ๋มอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห
ไม่เคยมีช่องไหนได้เคยเข้าไปในครัวป้าติ๋มหรอกอยู่ในมัสยิดอ่ะ
โอ้ยต้องไป สุดยอดนี่ดูอันนี้คือเมนูอะไร
สุดยอด อันนี้คือกุ้งกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมเหรอ
ที่เขาเซลกันนักเซลกันหนากุ้งตัวละ70 80
มาดูเป็นยังไงโอ้
ดูความน่ากินดิ
ทุกคน
ดูความน่ากินเนี่ยดูความน่ากิน
คือ ตัวมันใหญ่มาก
ตัวใหญ่ขนาดนี้ตัดหนวดพร้อม
ป้าติ๋มก็ทำน่ากินว่ะตัว
มันแพงตรงไหนเขาถามหน่อยมันแพงตรงที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมป้าติ๋มแกแถมให้3 กล่อง
จริงเหรอเนี่ยเหรอโอ้โหแล้วไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
เออใช่ อันเหมือนอันเนี้ย
ตัวบิ๊กหมดเลยนะ
คือเราซื้อ
ซื้อ
อีก3 กล่องเนี่ยป้าติ๋มอภินันทนาการมาให้โอ้โห
แถมให้ทีมงานอีก โอ้ยขอบคุณป้าติ๋มมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณมาก ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้รีวิวเอ้ยเขาเรียกว่าป้าติ๋มไม่ได้จ้าง
ติ๋มน่ารักจัง ไม่ได้ไปโปรโมทไม่ได้อะไร
เราไปกินแบบว่าเราอยากอ่ะเราอยากรู้อ่ะเออไอ้น่องมันจะพาไปใช่
อยาก จริงเหรอ อุ้ยอันนี้น่ากินเขาอยากกินปลาหมึกมาก
ปลาหมึกนี่พี่โบ request มาเชื่อไหมตัวต่อแถวอยู่3 รอบ
ทำไมอ่ะ
รอบแรกต่อหมึกหมดรอบ2ต่อกุ้งหมด
คือ ผัดแล้วหมดผัดแล้วหมดนี้เหรอ
ใช่เอาออกมาหมดหมดหมดเขาต่อ้คิวพอเขาจะสั่งป้าหมึกหมด
โอ
ครับป้าลูกสาวป้าโอนมาแล้วครับ
วนอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยอะไรนะ
ครับได้ละป้าได้ละป้า
อ๋อ
อะไร
จ้างป้าติ๋มจ้างเงินรีวิวไง
จำว่าจริงอ่ะสรุปอะไรไม่ได้งงไปหมดอ่ะนี่ปลาหมึกโอ้โห
เออ ดู นี่
เราไม่ได้รีวิวอาหารแบบนี้มานานแล้ว
แล้ว
ตัวเขาคิดออกเลยว่า เราสมควรที่จะแบบ
เดิน
ไปรีวิวให้คนอื่นเขาอะ
ได้และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ป้าติ๋มแกเป็นอิสลาม ไม่ใช่หมึกหมูนะหมึกยัดไส้ไก่ กินได้ทุกคน
เพิ่งรู้เนี่ยว่าป้าติ๋มเป็นอิสลาม
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาตั้งโต๊ะเราซื้ออะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็มาชิมเลยให้ทุกคนรู้เลย
ใช่ ถูกต้อง
ใครยังไม่เคยกินของป้าติ๋ม
ดูเลยว่า เงิน 1,000 บาทเนี่ยที่ซื้อป้าติ๋มเนี่ย
นี่ทั้งหมดซื้อมา 1,000 เหรอ
ถูกต้องคุ้มหรือเปล่าดีกว่า
โอ้ จากสายตาเขาคือคุ้มมากเพราะว่า
เออ
นี่ชิมอีกแล้วเหรอ
1,000 นี้ได้โคตรเยอะ
นี่กูกินมะติ๋มแต่เช้ากูยังอิ่มอยู่เลย
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง เอาเป็นว่าเดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่าค่ะ
เอาชิมแค่พอ
เดี๋ยวเราไม่มีเชิงไม่มีช้อนอะไรเลยเหรอเนี่ย
นั่นไงไม่มีเหรอไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่ได้ช้อน
ไม่เอามาเอาช้อนชิมก็พอรู้รส เดี๋ยว
อ่ะพี่หน้องอธิบายให้เมียผมเข้าใจหน่อย
พี่น้อง
เอาไว้
เล่าบรรยากาศที่ร้านให้ฟังหน่อยดิระหว่างที่หนูชิม
ครับ มันคือร้านข้าวแกง feel เหมือนข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีเยาวราชเลยอ่ะต้องมาต่อแถวสั่งกันอ่ะแต่ละคิวแต่ละคิวแต่ละคิว
นี่เหรอ แสดงว่าป้าติ๋มดังมาก
แต่ว่าของป้าแกเนี่ยคือพี่ไปนั่งกินในซอยใช่ไหมในตอก ของป้าแกเนี่ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
อืม
เดี๋ยวถาดใหม่ออกเดี๋ยวถาดเก่าเข้าวนอยู่อย่างเงี้ยแบบ
เหรอ คือของสดใหม่ตลอด
คือเฉพาะเวลาที่นั่งกินข้าวชามหนึ่งอะนะในซอยอะ ของเข้าออกประมาณ10 กว่าถาด
อืม
คือหมดเร็วมาก
นี่พี่น้องเขาบอกว่าของป้าติ๋มเนี่ยออกไวมาก
ไวจริงๆใช่
เข้าออก10 กว่าถาดได้ไหม เรานั่งกิน
จริงเหรอ
พี่ไปยืนอยู่ในซอยนะแทบไม่ได้นั่งเลยรถวิ่งผ่านอยู่นั่นน่ะ
ในซอย
มาทุกคนเอาเป็นว่าพี่โบขอชิมกับข้าวป้าติ๋มเลยแล้วกัน
เอาของที่ตัว request มาก่อนเลย
ปลาหมึกเพราะว่า
ปลาหมึกซิ่งเนี่ย
พี่โบเนี่ย request หูยปลาหมึกจะกินยังไงวะเนี่ย
ปลาหมึกซิ่งผมแนะนำนะ
นี่ค่ะทุกคน
ตัวเดียวก็
ป้าแกน่าจะขายวันเป็น10 โลอ่ะปลาหมึก
ตัวเดียวก็คืออิ่มแล้วนะ
คือจุกกันนะเพราะแน่นมาก
ใช่ เมื่อเช้าเขากินราดข้าวใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
190 บาท
190 บาท
4 อย่างป่ะ4 อย่าง190 บาท
อ่ะขอกินคำนี้เลย
จุกจุก
แต่ของยิ้มที่มัน190คือมันเล่นตัวท็อปหมดเลยนะ
อาจารย์ ตัวท็อปหมดเลย
เล่นกุ้งเล่นปลาหมึก
เป็นไง
เล่นไข่
รสดีรสจัด
อร่อย นี่ขนาด
นี่ขนาด
คือไม่ได้กินร้อนๆนะ
บ่ายแล้วนะบ่ายแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้กินเครื่องในใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่ ทุกคน ว้าวอ่ะ
เครื่องในขอเครื่องใน
เครื่องในทำดีว่ะ
ไม่ขาวนะ
ไม่ขาวแกผัดนิ่มมาก แม่ครัวทำดี
แล้วป้าติ๋มทำเองปะหรือว่ามีคนแม่ครัว
มีแม่ครัวทำ
ป้าติ๋มเป็นคนตักเหรอ
ป้าติ๋มไม่ได้
ป้าติ๋มมันเหมือนเป็นกิจการครอบครัวเว้ย
ป้าติ๋มเหมือนเป็น seller อะ
ป้าติ๋มคือเซลล์
อ๋อ
เหมือนเป็นคนขาย ambassador อะ
แล้วก็จะ
ambassador อะ
มี production อยู่ด้านใน
ขายหน้าแกอะ ไม่ใช่ป้าติ๋ม
จะมี production อยู่ด้านในแล้วก็มีโลจิสคอยส่งออก
มีรถเข็นคือทุกอย่างนี่เป็นระบบการขนส่งแบบเครือข่าย
เหรอ
แต่ดูวุ่นวายมากเหมือนอยู่ร้านอาหารเลยเพราะว่าของเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกแม่
แจ๋วว่ะ
ใช่
ครัวไม่ได้หยุดกันเลย
ถาดนึงเนี่ยขายไม่เกิน10 นาทีนี่แล้วที่สำคัญเนี่ยกุ้งเนี่ยที่เขาว่าแพงนักแพงหนากันอ่ะ นี่ครับ signature อยู่นี้ในกระเทียมครับ
ตัวใหญ่มาก
แต่กระเทียมมันมีกุ้งสับ
ยังมีกุ้งสับ มีกุ้งสับอยู่ในกระเทียมนะฮะน้องๆ
เหรอ นี่พี่โบขอชิมกุ้งมั่งเพราะว่าหูยมันน่ากินมากนี่ทุกคนดู ตัวบักเอฟครับ
เนื้อแม่งโคตรแน่น
หูย
นี่
แบบเนี้ยแพงมากเลยนะแบบเนี้ยโลละ400
ใช่กุ้งอ่ะ
นี่ เนื้อเด้งมาก
ตัว400ประมาณ8-9 ตัว10 ตัว
โหถ้าเมื่อเช้าสั่งร้อนๆกินน่าจะเด็ดนะ
ใช่หน้าตากันคือเข้าไปนะเหมือนอยู่ในภวังค์ไงเหี้ย
ทุกคน
ไอ้ดูกันน่ากินไอ้นี่ก็น่ากิน
เหี้ยแล้วก็หน้าแดก
น่ากินหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเออวะ
อร่อยนะแต่ว่าอร่อยนะ
เรื่องกับเคนตักกี้
ชิมปลาบ้าง
เคนตักกี้
เฮ้ย
เหมือนบอนชอนเหมือนกันนะ
ไก่ปลาซอสอร่อยว่ะพี่
EP นี้ขอแบบยาวๆไหลๆเลยนะน้องๆนะ
เฮ้ยอยาก
คนตัดอาจจะตัดตอนกลางคืนแล้วอาจจะ
หิว
หงุดหงิดนะที่พี่ยิ้มแดกกันไอ้พวกเองตัดกันเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ
<laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวลองชิมปลา
เฮ้ย
นี่คนปลา
อร่อย
ปลาอะไรครับดอลลี่เหรอดอลลี่เหรอ
ไม่ใช่ดอลลี่
ปลากระพงปะวะปลานิลเอ้ยปลาทับทิมรสชาติเป็นยังไง
ไม่ใช่ครับพิม
แต่ซอสอร่อย
มีอันนี้ด้วย
นี่ค่ะทุกคนอ่ะชิมให้ทุกคนดูนะคะ
เขาเรียกอะไรวะ
นี่คือหน้าตา
ปลาอะไรวะ
มีกระดูกปลาด้วยปลาอะไรที่มันตัวใหญ่ๆมีกระดูก
ปลาอะไรวะปลาจีน
แต่กระดูกกับก้างเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนอันนี้เป็นกระดูกกรึบอะกระดูกกรอบอะ
แต่ถ้าถามพี่โบอะ
ผมว่าดอลลี่ว่ะ
หรอ
ถามเขาอันนี้ว้าวกว่า
ไก่แบบม้าวไก่มันซอสมันอร่อย
ไก่ว้าวกว่า ปกติจะไม่ค่อยชอบกินไก่ ผัดอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้คือรสชาติซอสเขาดี รสชาติซอสคือมันแบบ
ก็เขาเดินเข้าไปในครัวแบบแม่งหอม
แต่ข้างในเนี่ยแกผัดดีนะ
ยั่วยวนสุดๆ
คนที่ผัดข้างในแล้วไม่แข็งเลยคือโอเคนะ
เออ
เพราะบางร้านมันเขาเรียกอะไร overcook มันแข็งนะ
ใช่
มันพอดีมันกำลังเคี้ยวกำลังนุ่มๆ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า
เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ก้อน ป้าแถมมาให้ไม่รู้ขายเท่าไหร่ ป้าใจดีป้าคุยเก่งป้ามีเทคนิคการขาย
ปลา friendly
อ้าวไม่งั้นเขาจะเป็น brand ambassador ได้ไง
เอ อ เนี่ยจะดังขนาดนี้เหรอ
ป้าขยันพูด
โหแต่ว่าปลาหมึกอะตัวเดียวก็คือจุกอะ
แต่ป้าแกชอบแถมนะ
เนี่ย
เขาไม่รู้จักเรานะต้องบอกว่าป้าไม่รู้จักเรานะกี่ตัวปลาหมึก 1 2 3
สุดท้าย
ตัวเดียวจุกปลาหมึก
4 5 6 7 8 9 ตัว
9ตัวเท่าไหร่
500 บาท
แต่ว่าตัวเดียวก็จุกนะปลาหมึกอ่ะ
จุก
เนาะ
มีตัวเดียวอิ่มอะ
ใช่
เมื่อเช้าในชามเป็นปลาหมึกตวงแล้วก็พี่สั่งเป็นผัดกะหรี่กุ้ง
เออ
โอ้โห จุก
ผมสั่งกะหรี่ไว้แต่ป้าตักผิดมาให้นี่
เพราะว่ารอบหลังที่ออกไปอ่ะมันเป็นกะหรี่ปลาหมึก คือเห็นในถาดอ่ะหรือหมึกผัดไข่เค็มไม่รู้
เมียถูกใจเมียไหม
สุดท้าย ที่ยังไม่ได้ชิมคือนี้
อันนี้ก็เด็ด
เฮ้ยรสชาติดีนะ
ผัดผัก
นี่แล้วในร้านใช่ไหมฝรั่งเดี๋ยวนี้มากินกันเต็มเลยนะฝรั่ง
ถั่วลันเตา เหรอ
เออ
เกาหลีจีนมายืนต่อแถวพูดไทยไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ถามอันไหนเผ็ดไม่เผ็ดอันไหนเผ็ดไม่เผ็ด
คือเรื่อง ของเรื่องอ่ะร้านป้าเริ่มแมสละ
เออ
อืม ดี
ชอบว่ะน่ะ
ชอบแต่กินไม่ไหวตอนเนี้ย
ชอบ
กินได้อย่างตัว
รสชาติได้มากเลยอ่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาเป็นทอดกระเทียมผัดกระเทียม
อือหือ
ยังไงอุ่นใหม่ก็ได้ตลอด
ใช้เย็นแล้วอุ่นได้ใช่
ช่วงนี้มันจะไม่เก่ามันจะไม่เซ็ง
ที่จริงอ่ะไม่มีเวลาซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะถึงเวลาจะกินก็เวฟ
ได้
วันละตัวเนี่ย
โอ้โหสบายเลยตัวละมือได้อยู่เลยเพราะมันแน่นมาก
อยู่
อยู่ให้10 วันเลยอ่ะ
เออ
10 มื้อ10 มื้อ
ชอบเลยข้าวไม่แดกด้วยดิหวยรอด
เดี๋ยวไปกินต่อหลัง
นี่แหกขี้ตาไปตั้งแต่เช้านะฮะกลับมาประมาณสัก10 โมง
ถูกใจมาก
เนี่ย
อร่อยมาก
เมื่อเช้าขึ้นรถกูโดนด่าอยู่คนเดียวเลยนะ ตอนนี้กูกลายเป็นความภูมิใจของบ้านมึงเลยนะ
อร่อยอ่ะ
พาไปเจอสิ่งดีๆ
อืม
แต่เชื่อไหมถ้าไปสายอ่ะอดกิน
ใช่
ขายเร็วมาก
เร็วแล้วแถวยาวมากเราไปจอแถวประมาณ6 คิว 7 คิว
อืม
แต่ว่าแต่ละคิวมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนร้านอาหารโรงเรียนแบบ10 คิวแป๊บเดียวไม่ใช่นะคนนึงสั่งแบบโอ้เยอะนะเขาสั่งเฮีย
เยอะเยอะใช่ไหม เขาก็อยากกินหลายอย่างแล้วมันน่ากินไม่หมดอ่ะ
บางคนสั่งใส่ปิ่นโตอ่ะ
ใช
โอ้
่
อืม
โหตักอยู่นั่นอ่ะ
อืม
นานเพราะป้าแกเป็นคนตักเองไง
อืม สุดยอดค่ะทุกคน
เด็ดไหมล่ะเด็ดไหมล่ะ
เด็ดมาก
แม่งไอ้เหี้ยอร่อยไปหมดเลยว่ะ
เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยลองกินของป้าติ๋มนะใครอยู่ละแวกแถวนั้นยังไม่เคยลองต้อง
ไป
ไปลอง
ไปลอง
ไม่แพงอย่างที่คิด
หรือใครยังไม่ได้อยู่แถวนั้นเหมือนพี่น้องเนี้ยก็ไปซื้อมาเนี่ยตั้งแต่เช้ายังไม่เซ็งเลย
ใช่
ถ้าถามเราว่าคุ้มค่าไหมเราว่าคุ้มนะถ้าแลกกับ
พี่น้องเอาจริง
คุ้ม
วัตถุดิบประมาณเนี้ยเราถือว่าคุ้ม
ใช่
วัตถุดิบสดทุกอย่าง
เนี่ย
เพราะว่าอย่างยิ้มซื้อกับข้าวอย่างเดียวอ่ะถุงละ50
50 บาท
บาทอ่ะแถวบ้านเราอ่ะเราไม่ได้วัตถุดิบอย่างนี้นะ
ใช่
คือไอ้เครื่องอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
เนี่ยปลา 50 บาท
อืม
เนี่ยไก่อะไม่ต้องอะไรไก่50 บาท
ได้เยอะอยู่
อืม
ดูดิแพงตรงไหน
ก็ถือว่าปกติ
แต่ว่าถ้าแถวบ้านเรามันจะ30
เออ
แต่ว่าที่บางคนเขาดูรีวิวแล้วแบบโอ้ยชามละ100อย่าง
ไง มันจะ 30
เออ
ยิ้มกินชาม 190ก็คือไอ้ยิ้มเล่นตัวท็อปหมดเลย
เมื่อเช้า200อ่ะ
ตัวท็
เออ
นี่
อปหมดเลยตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
กุ้งตัวหนึ่ง
แล้วก็ไข่พะโล้แล้วก็แกงอย่างหนึ่ง
ใช่ไอ้นี่
นี่ของท็อปหมดเลย
4 อย่าง
อะไรสตอ
ผัดสตออร่อยน่า
กุ้ง
มาเล่นของท็อปหมดเลย
จะอร่อย
ใช่อะไรทุกอย่างกุ้งหมดเลย
อืมคือถ้ากินราดข้าวธรรมดาไม่แพงหรอกทั่วไปไม่แพงหรอก
ทั่วไปใช่ 60-70 บาทมีแน่เจอได้เห็นแน่นอน
ใครกินข้าวเยอะก็บอกป้าได้นะเพิ่ม
ใช่
เพิ่มข้าวได้เหรอ
ข้าวได้ใช่
ที่กุ้งยังเยิ้มอยู่เลยอ่ะไอ้มันหัวกุ้งอ่ะ
ใช่
น่ารักมาก
ก็คือแกทอดในระดับมันไม่แห้งมากไง
คือดีเลย
ข้าวเยอะข้าวน้อยบอกป้ากันแล้วหมด
อืม
ไปลองตาม location กันดู search ได้เลยข้าวแกงป้าติ๋มหรือว่าบางลำพูเจอแน่นอน
ป้าติ๋ม
ก็ปักไว้ที่
มัสยิด
มัสยิดจักรพงษ์เลยก็ได้
เจอ
เจอแน่นอนเพราะว่าหัวถนนฝั่งนู้นน่ะฝั่งที่ป้าแกขายอ่ะถ้าช่วงเช้าอ่ะมันจอดได้ฝั่งหนึ่งแหละ
คือตลาดบางลำพูนี่แหละ
ใช่
เกิดมาอีกหน้าเดี๋ยวเราจะหาร้านอร่อยๆแบบนี้มาให้ทุกคนชิมเอก
ใช่
ผมต้องไปสอบหามัน
ตามไปหาจนถึงหน้าร้านจนถึงในครัว
ใครอยากจะให้ ใครอยากจะให้เรารีวิวหรือว่าชอบการรีวิวแบบนี้เนาะก็กดคอมเมนต์มากดไลค์มาเยอะเดี๋ยวเราจะอาจจะไปถึงที่เลย
แน่นอน
มีโอกาสพี่โบจะไปด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ